เอาเขารอบสิบปีก่อนเลย
Anniversary ค่ะคุณแม่
ครบรอบ
เอาเขารอบก่อนเอาเขารอบก่อน
ครบครบรอบครบคบกันเลยยี่สิบแต่ถ้าแต่งงานอ่ะสิบเอ็ดอ่า
อื ม
ยี่สิบปีมันเป็นไงบ้างฉ่ำแค่ไหนแม่
ก็สนุกดี
<laughs> สนุกแบบใด
มันก็เอาจริงๆพอมันพอเรามานั่งดูอ่ะมันแบบเฮ้ยยี่สิบปีแล้วเหรอ
เออ
แทบจะครึ่งครึ่งชีวิตอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้รู้สึกว่ามันมันนานขนาดนั้นแต่มันก็ไปได้เรื่อยๆมันก็น่าจะทำให้เราเห็นว่าแบบเออมันก็น่าจะมีความสุขเนาะเพราะว่าถ้าคนที่ไม่มีความสุขจะแบบ <laughs> ว่าอะไรเงี้ยแต่แบบเออเวลามันผ่านไปเร็วมันก็ไม่ได้ไม่ได้ทุกข์
เออ เออผู้ชายคนนี้เขาเขาเป็นแบบเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างยี่สิบปีที่ผ่านมา
<laughs> สนุก เขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนได้ตลอดเวลาทุกนาที
<laughs> เหรอ
ทุกนาทีแต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนถ้าสมมติว่าในเรื่องการอยู่ด้วยกันการเข้ากันแล้วมี่ว่ามันยิ่งอยู่ด้วยกันมันก็ยิ่งดีขึ้นเหมือนเราให้ให้สเปซกันมากขึ้นเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นมันก็มันก็อยู่ได้ด้วยความที่แบบมันไม่ใช่แบบคู่รักที่แบบรักเอยจ๋ามันกลายเป็นเป็นเพื่อนกันเป็นคู่ชีวิตที่แบบเอออยู่ด้วยแล้วมันสบายใจ
อย่างยี่สิบปีเราอยากเราอยากขอบคุณอะไรเขาบ้างพี่
มีมีจับเข่าคุย
ขอบคุณที่ทน
ทนเรื่อง
ใครทนใคร
มีเรื่องอะไรบ้างที่
ทนเรื่อง
ทนกันและกัน
ต้องทน
เออ
อ๋อ
ขอบคุณที่ที่ยอมรับที่ยอมรับในตัวของเราแล้วก็ให้พื้นที่เราได้ได้
มีชีวิตใช้ชีวิต
ได้ได้ได้มีชีวิตในในแบบที่เราอยากมีแล้วก็ให้พื้นที่ให้เราได้โตขึ้นเพราะว่าเราคบกันมาตั้งแต่แบบยี่สิบกว่าอย่างเงี้ยมันก็ต้องคอยโตขึ้นนิสัยเราก็เปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนนะเขาก็คอยให้เราได้โตขึ้นในแบบที่เราอยากเป็น
มีจับเข่าคุยกันไหมว่าแบบยี่สิบปีแล้วแบบว่าเราแบบมีเรื่องแบบอยากไม่เคยบอกกันหรือแบบมีอะไรไหมแบบว่าอยากหรือว่า
อืมไม่มีไม่มี
ไม่มี
เพราะมัน
เพราะว่ามันก็มันก็คุยกันหมดแหละอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราจะต้องพูดอะไรเราจะพูดตั้งแต่โมเมนต์นั้นเลย
เออ
เราไม่มีการเก็บกัน
อ๋อ
เอ
เลย
รู้ใจรู้ภูมิกันหมดเลย
อ
ก็คิดว่านะรู้เท่าที่ควรรู้
เออคือเคล็ดลับหลายคนอยากรู้ว่าเอ้ยยี่สิบปีกับการคบกันกับผู้ชายหนึ่งคนเนี่ยมันต้องใช้อะไรความสามารถอะไรบ้างคุณแม่
เออเออยี่สิบปี
ไม่ว่าแต่ละคือหลายคนชอบถามอ่ะว่าแต่ละคนแต่ละคู่ไม่มันไม่เหมือนกันจริงๆอ่ะเราต้องรู้คนของเราแล้วก็คอยปรับตามคนของเราด้วยอ่ะแบบถ้าเพื่อนมาถามว่าต้องทำแบบนี้เธอต้องดูว่าเขาอ่ะชอบแบบไหนอย่างพี่ซีอย่างเงี้ยถ้าไปบอกเขาสั่งเขาอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
ไม่ได้เอา
โอ้โห
เราต้องแบบทำให้เขาคิดว่ามันเป็นความคิดของเขา
อ่า
<laughs> หรืออะไรเงี้ยมันจะ
เหรอ
อ๋อ
มันเออจิตวิทยา
จิตวิทยาเหรอ เออ
หรือแบบมันแล้วแต่คู่อะแต่ว่ามี่ว่าทั้งหมดทั้งปวงก็คือพื้นฐานมันก็คือความจริงใจแล้วก็เป็นเพื่อนกันแล้วมันก็พยายามที่จะไม่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของของใครอ่ะคือเราก็ต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเองแล้วก็เราอยากให้อีกคนมีความสุขเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีพื้นที่ที่เขามีความสุขเราก็ต้องมีพื้นที่ของเราเหมือน
เออ
แล้วอย่างยี่สิบปีเขาเขาขออะไรเราเป็นพิเศษไหมพี่แบบให้เราลดเลิกอะไรเป็นพิเศษไหม
กัน ไม่มีไม่มี
อยากให้เป็นตัวตนเราอยู่
ใช่นี่ก็บอกว่าชอบอะไรเขาบอกชอบที่มันเป็นแบบนี้แหละ
เน้นเข้าร่วม
แล้วเอาแค่
นั่นเข้าร่วม
เน้นเข้าร่วม
เออเอาถ้าชอบแบบนี้เอาก็ดีเลย
เออ
แสดงว่าแสดงว่าแต่ละฝ่ายก็คือต่างก็แบบปล่อยให้อีกคนหนึ่งทำตาม
เออ
ใช่แต่ว่ามันก็มันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะกว่าเราจะมาถึงยี่สิบปีกว่าเราจะเข้าใจกันกว่าเราจะรู้ความพอดีมันคืออะไรมันก็ มันก็ต้องโอ้ล้มลุกคลุกคลานทะเลาะกันมาจับเข่าคุยกันมาอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็มีกว่ามันจะมันจะเข้าที่ทุกวันนี้มันก็ยังไม่เข้าที่สักอย่างหรอก <laughs> มันก็ต้องมันคือทุกคนมันก็แต่ละคนมันก็เปลี่ยนทุกวันน่ะเราไปเจออะไรเราโตขึ้นแต่มันก็อ่ะพอเราเริ่ม
อ่า
ไม่โอเคกับอะไรหรือเขาไม่โอเคกับอะไรเราก็ต้องสามารถคุยกันได้
อ่า
หรือเราก็เริ่มรู้แล้วไม่ต้องพูดเราก็เริ่มรู้แล้วว่าอีนี่ไม่โอเคละ
กับ อ่า
อ่
อ่ะเราก็ต้อง
เออ
า
รู้ตัวเองแล้วอะไร
หลายคนหลายคนก็สงสัยว่าคบกันมานานขนาดเนี้ยเรื่องไหนที่แบบดูจะเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันหนักที่สุดนะคะเพราะว่าเรามันต้องรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วไงแม่
แกสตามมา
ไปดูคลิปนะเราดูคลิปนะ
อาจจะแบบพอมาทำงานด้วยกัน
อ๋อ
ทำงานด้วยกันเนี่ยแหละแบบทำรายการด้วยกันความคิดเห็นมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้เขาแบบอ่าๆแต่ถ้าเราเริ่มแบบเราอยากได้แบบนี้ คือเราไม่เหมือนกันน่ะนั่นอาจจะเป็นเรื่องอารมณ์เรื่องการทำงาน
อืม แต่ว่าพอออกหน้ากล้องคู่เรามันก็ดูเป็นความแบบกัดกันน่ารักน่ารักอ่ะ <laughs> คือเหรอ
บางทีก็ไม่ก็ก็งงนะคนชอบไปกัดกันก็ชอบให้คนทะเลาะกันเหรอ
ดูเป็นสีสัน
เออแต่มันก็สนุกดีคือคือเราก็เป็นการพูดจาเราก็จะค่อนข้างเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ
อืม
คือพี่ซีเขาก็จะเป็นคนแบบนั้นมี่ก็เป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเราก็จะ มันก็จะมีการแบบอะไรมันถึงคือความพอดีอ่ะบางทีเรากัดกันมากเกินคนเขาก็ มันก็เกินไปนะอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบหยาบไปไหม <laughs> หรือแรงไปไหมอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมี ด้วยความที่มันมันเป็นเรียลิตี้ของเราอันนั้นมันก็จะเป็นตัวตนของมี่กับซีค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
อย่างมันเกิดปีนี้มีของขวัญอะไรให้ไหมคะพี่ซี ให้ไหม
เออสร้อยทอง สร้อยเลยสร้อยเออสร้อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้
สร้อยทอง
เออ
ย
สร้อยอะไรนะยี่ห้ออะไรคาเทีย
อุ้ย
เออ
คาเทีย
คาเทีย
นางก็ไปซื้อเอง
โอ้ย
อ้าว
ซื้อเองปกติเขาจะต้องแบบใช้เพื่อนมี่ไปซื้อนู่นนี่ปีนี้เขาบอกว่าเขาอะไปซื้อ
ถามจริง เออ
เลือก
เอง
อุ้ยเล
เอง
โอ้เรามีแอบบอกก่อนไหมว่าเฮ้ยเอ้ยอันนี้น่า
ิศ
อะไรที่อยากได้ที่เคยบอกไม่เคยได้
ไม่เคยนะ
อะคือแบบสร้อยคือไม่ได้อยากได้แล้วอยากว่า
แล้วสร้อย สร้อยนี้จิตวิทยามายังไง
อ่า
ไม่มีคือทุกอย่างที่ได้มาจากเขาคือเป็นสิ่งที่ไม่เคยพูดว่าอยาก
เหรอ โอ้
อ๋อ
อะไรที่อยากเขาไม่เคยซื้อ
เราจะไม่ได้
จิตเสน่หา
เหมือนเขาอยากจะคิดด้วยตัวของเขาเอง
เออ
อ๋อ
แต่ฉันอยากได้อันนี้อันนี้
ไม่ได
เออก็จะไม่
ไม่
้
ได
ได้
เขาบอกไหมว่าทำไมถึงเลือกเป็นสร้อย
้
เขาบอกอยากได้อะไรที่มันติดตัวเราฉันว่าแหวนเพชรก็ติดตัวนะ
ให้
เออ
ตุ้มหูเพชรก็ติดตัว
เฮ้ยอันนี้แพงอันนี้ก็แพงอยู่ได้เรื่องได้เรื่องอยู่ได้
แพงได้อยู่
ใช่
แต่ก็ชอบเพราะว่าเราเป็นคนที่ใส่สร้อยตลอด
เรื่องอยู่ เอ
นอนก็ใส่อะไรเงี้ยเขาก็น่าจะมีการสังเกตขึ้นเห็นไหมยี่สิบปีผ่านไปเขาก็เริ่มสังเกตแล้ว
อ เออ
เริ่มปีที่ยี่สิบ
เขาเขาแล้วเขาจะมีถามไหมว่าอุ้ยใส่สร้อยบ้างใส่สร้อยบ้างมีถามมีตลอดไหมหรือว่า
ก็มีตอนที่ได้มาคือเราก็จะมีสร้อยที่ใส่ประจำอยู่แล้วอะเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยน
อืมอืม
เขาก็จะแบบเอาไม่ใส่ที่ซื้อให้เหรอ
อ่ะ
ก็เลยต้องใส่
เออ
ใส่ออกมาอยู่ข้างในก็ไม่ได้ต้องออกมาข้างนอกให้เขาเห็น
เอาไปนะ เออ
โตขึ้นอีกปีวางแผนตัวเองยังไงบ้างพี่มีเรื่องสุขภาพอะไรต่างๆใช่
วางแผนเหรอ ต้องวางแผนด้วยเหรอ
ลดแบบลดลง
ไม่มีทำ
ปาร์ตี้ไหม
ไม่มี
ทำเท่าที่อยากทำอะไรเงี้ย
เหมือนเดิม
เหมือนเราก็เราจะรู้เองอะว่าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มเหนื่อย หรือช่วงไหนที่เรางานเยอะอะไรเงี้ยเราเราก็จะดูแลตัวตัวตัวเราเองอะเพราะว่าถ้าเราออกเที่ยวบ่อยๆแล้วทำงานมันมันเหนื่อยมากมันมันไม่เหมือนวัยรุ่นละ <laughs> มันก็จะแบบเราก็จะดูตัวเองแล้วว่าช่วงนี้ช่วงไหนที่เราได้พักผ่อน ถ้าเราไม่มีเวลาพักผ่อนเราก็ยังไม่ออก
อืม
แต่ว่าในเรื่องของการอาหารการกินออกกำลังกายอย่างเงี้ยเราก็ดูแลตัวเอง
แต่ปาร์ตี้
แต่ว่าช่วงนี้ดูแม่แบบอินเลี้ยงหลานมากเนาะใจมันฟูหรออยู่กับเด็ก
แบบมี
เออมันแบบตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าเราจะอินอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่แบบหลานน่ารักแล้วแบบฉันว่าฉันก็น่าน่าคล้ายฉันอยู่ <laughs> ก็ด้วยความที่เขาเลี้ยงง่ายด้วยอะค่ะ แล้วก็เป็นตัวที่เหมือนพอมีหลานแล้วมันเหมือนดึงครอบครัวให้ให้แบบ ให้อยู่ด้วยกัน ให้มาเจอกันแล้วไม่อยากออกเที่ยวอยากตื่นเช้า อยากอยู่กับหลาน
มันทำให้เราอยู่ติดบ้านมากขึ้นไหม
แต่ได้ข่าว
อยู่บ้านมากขึ้นแต่ก็คือเราให้เขามาอยู่บ้านเรา เพราะว่าเราบอกว่า เราอยากตื่นมาแล้วเจอเลยอะไรเงี้ย ตอนนี้แย่งกับพ่ออยู่
เออก็คือทำทำห้อง
เออได้ข่าวว่าเราเห่อะพ่อกับพ่อกับแม่เขามากเลยนะ
เราเห่อะมาก
ใช่
เห่อะหลานมากกว่า พ่อกับแม่เขาอีก
เขาก็เห่อะแหละพ่อกับแม่เขาก็เห่อะแหละเราก็จะรอให้เขาแบบ
เหรอ
แล้วเสร็จแล้วก็เราก็หุบมา เพราะว่าเขาเลี้ยงคือเขาเลี้ยงเองแบบตลอดเวลาไม่มี
เออ
nanny อะไรเลย เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีอารมณ์ที่แบบ เออ auntie เอาไปเหอะ
เอาไปหน่อย
เอาไปเหอะเขาก็เต็มใจจะให้เราอยู่แล้ว
อันอันนี้ทำห้องไว้ให้ด้วยไหมครับ
เรียบร้อยแล้ว
เล
ทำห้องเลย
ย
ทำห้องเลย เป็นแบบยูนิคอร์นนู่นนั่นนี่
เออ เออ
แล้วมีแบบเตียงมีแบบอีกเซตหนึ่งก็คือถ้าเขามาเนี่ยก็คือไม่ต้องขนทุกอย่างมา
อ๋อ
ก็คือมาแต่ตัวก็คือมันก็จะทำให้เขาแบบ ถ้าเขาต้องขนทุกอย่างมา มันจะทำให้แบบกว่าจะมาแต่ละทีอ่ะต้องคิดแล้วคิดอีก อันนี้คือแบบสามารถขึ้นรถมาได้เลยมีทุกอย่าง
มาเลย
อ๋อ
พร้อม
ซึ่งแอนจี้ spoil มาก
spoil
ยอมรับใช่ไหม
<laughs>
ลงทุนกันไปกับหลานเยอะ
ใช่แล้วแบบคุณพ่อเขาเนาะน้องชายบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยนะว่า ไม่ได้อยากให้ spoil ไม่อยากให้เขาเป็นเด็ก spoil ฉันน่ะเป็น auntie ฉันมีหน้าที่ spoil เธอน่ะเป็นพ่อแม่เธอก็ไปนะสั่งสอนไป
เออ สั่งสอนไป เออ
ขอฉันมีความสุขของฉัน
ฉันไม่เออฉันไม่งั้นฉันก็มีลูกเองแล้ว
เอมี่เซ็นไหมสมบัติมรดกอะไรโอนให้เลยไหมเอมี่
ก็ยังหรอกแต่มันก็ไม่มีใครอะเนาะ
เอ้ย
มันก็ต้องของเขาแหละ
เอ้
อะไรอย่างนี้เราเราไม่แบบไม่ใจอ่อน
ย
เออไม่แบบ
บ้างหรอพี่มี่อาจจะเลี้ยงหลานน่ารักน่ารัก
ไม่หรอกเรา happy แบบนี้แบบมากยิ่งพอมีหลานแล้วก็ เออดีแล้วที่ไม่มีเอง
<laughs> แสดงว่าเราซ้อมเลี้ยงแล้วใช่ไหมเราเลยรู้สึกว่า
ไม่เราเราเลี้ยงหลานของเพื่อนของคือเราเลี้ยงหลานเป็นประจำอยู่แล้วเราก็เลย ก็ชอบชอบเลี้ยงอยู่แล้ว แต่พอมันเป็นลูกตัวเองเราจะมีความเครียดที่มันความกังวลเออเราก็ต้องเลี้ยงเขาให้ดีคือมันมันมีหลาย
กดดัน
ๆ อย่างที่ พอเราเป็นป้าเราสามารถรักเขาได้แบบเหมือนลูกแหละแต่ว่าแค่ว่าความเครียดก็อยู่ที่พ่อแม่
อ่า
แต่เราก็พอหลานเราเราก็ก็เครียดทุกอย่างอยู่แล้วอะแต่ว่ามันก็
เออ
เออ
มีความสุขดีอะ
เออ
เหมือนพอเจออะไรไม่ดีมันทำให้เราไม่รู้สึกผิดใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
<laughs> ก็เป็นเป็นแอนตี้
เซฟ
เอออ่ะ
เออ
โอเคไหม
โอเคโอเคไหม
อ่ะโอ
ได้ค่ะ
ขอบคุณ
เค
ขอบคุณค่ะ
พี่มี่ค่ะ
ครับ